ถ้าเกิดถูกส่งไปต่างโลกและมีอาหารอร่อยๆรสชาติที่คุ้นเคยให้เราได้กินเนี่ยมันก็คงจะดีเลยทีเดียว และพระเอกของเราเขาก็ได้สิทธิ์นั้นเดี๋ยวนี้ เพราะว่าตัวเขานั้นมี skill ที่เรียกว่าเน็ตซูเปอร์ซึ่งคนที่ไม่รู้ก็จะมองว่า skill อะไรของมึงเนี่ยไอหอยทากเพราะว่าคนอื่นๆที่ถูกอัญเชิญมาพร้อมกับเขาก็ได้ skill ที่โกงๆกันทั้งนั้น สมกับเป็นผู้กล้า โดยตัวพระเอกที่กลัวว่าจะเป็นตัวถ่วงเพื่อนก็ได้ขอออกจากกลุ่ม และตั้งใจว่าจะใช้ชีวิตแบบชิลๆแต่ที่ไหนได้ skill เน็ตซูเปอร์ของพี่แกเนี่ยแหละของโคตรดี skill โคตรโกง ผู้คนที่ได้เข้ามาลิ้มลองเนี่ยต่างก็ติดกันแจ เพราะ skill เน็ตซูเปอร์นั้นก็คือ skill ที่สามารถสั่งของจากโลกมนุษย์ได้ โดยของส่วนใหญ่คนที่ต่างโลกก็ไม่เคยรู้จักมาก่อน โอ้โหพระเจ้าจอร์จนี่มันเกลือพริกไทย แถมด้วยความที่มันมีคุณภาพจัดๆพอกินเข้าไปนี่กูนึกว่าแดกเปปทีนในสัตว์ skill ขึ้นเลยน้อง และของจากเน็ตซูเปอร์เนี่ยคุณภาพดีราคายังถูกอีก เอาไปหลอกขายคนต่างโลกนี่คือกูซื้อมา สอง บาทกูขายได้หนึ่งเหรียญทองอ่ะมึงคิดดูแล้วกันกูรวย เป็นไงล่ะเจอกูยูนิคอร์นไอ้เหี้ยจัดไปหนึ่งสตาร์ทอัพและอาหารที่พระเอกของเราทำนี่คือโคตรน่ากินแม่งน่าอร่อย กูนี่นั่งหน้าจอน้ำลายยืดเลย หิวเหรอไม่ใช่กูหลับ แล้วก็อย่างที่เคยบอกไว้นะครับว่าอาหารของพี่แกเนี่ยไม่ว่าใครก็ติดใจขนาดบูลด็อกแม่งยังมากินบูลด็อกเชี่ยอะไรเฟนริวและไอ้เฟนริวตัวนี้เนี่ยมันไม่ธรรมดาเลยนะมันเป็นถึงสัตว์ในตำนานเลยทีเดียวทำลายเมืองได้ทั้งเมืองเลย และการที่พระเอกของเรานั้นมีเฟนริวเป็นอสูรรับใช้ชาวเมืองเนี่ยก็ต่างลือกันให้ชัดเลยว่าโอ้โหดูนี่ดิแม่งพาบูลด็อกมาเดินเท่านั้นยังไม่พอเทพธิดาเห็นเข้าตาอยากจะรับประทานของหวาน เลยโทรจิตผ่านบูลด็อกบอกพระเอกว่าขอโดรากิที่หนึ่งแลกกับพรคุ้มครองไหมมันก็เลยกลายเป็นว่าจากพระเอกของเราที่เป็นคนธรรมดาผัดข้าวผัดอยู่เนี่ยแม่งโกงเฉยเลยแถมก็ยังมีน้องสรามสุดน่ารักเบอร์หนึ่งในดวงใจของผมน้องซุยเข้ามาในตี้ของพระเอกอีกผมนี่อย่างชอบ และด้วยความที่ anime เรื่องนี้อาหารน่ากินเนื้อเรื่องดูสบายสนุก เป็นการออกผจญภัยของมุโคดาหรือพระเอกของเรากับเฟนริวและน้องสราม คนนอนดึกไม่ควรพลาดกับ anime เรื่อง Tondemo Skill de Isekai Hourou Meshi หรือชื่อไทยก็คือ skill สุดพิสดารกับมื้ออาหารในต่างโลก ที่ anime เรื่องนี้ซีซั่นสองก็กำลังจะมาละ